เขาแถวนี้กำลังขึ้นสีหนาหนาสูงๆเลยแล้ะพี่น้องสองขอกขางนี่คือสีงามๆแต่ว่าทาั้งวางกลางน่ะคือโบยขึ้นปันใดสาบายดีสาบายดีตอนเ้าราเด้อทุกคน <c oughs> ยินดีตอนหับเขาสูสองสาวันหลันถุงเด้อเนาะเมะื่อคืนนในฝนตกลงมาหวดแต่ว่าตกบบแหง ตกพอแบบว่าอ่างตกลกเ,ตกเล็กๆตามพนทางนี่มันก็เลยยังเป็นนำข้างตามหยาตามใบเขาอยู่เนาะสันสิพาลงมาหลาะทงหาเอาปลาขอนตะกี้ว่ากันก็อีแม่ว่าสิพากันลงมาแต่เสาสรุปแล้วอีแม่นะมาแต่เสาแต่สว่านนะห่างกันมานำอ่งนี่เดยวฝนตกกับน,นำอ่งซ้ำนี่แหละสมเจ้าเห็นแต่เกือบ เมื่อวานนี่พากันเอาปลาขอนขึ้นไปเนาะเขาเก็บแต่หน้าเขาเลยก็อย่างมบเบิ่งหน้าป่าอันไ้สองไห้หล้วกพากันเมื่อนะ่ะได้เข่งกระทางนะ่ะสองโลได้สองกิโลผัไปจะไปเลือกปลาคอปลาดุกออกได้แหล้วปลาเค็งนะ่ะได้แต่โลแปดพี่น้องพากันขายเบิดซันโฟดลงเฟซบุ๊กแล้วค่ะเจ้ากระสังกิโลละหนึ่งร้อยบาทเมื่อนี้ก็เลยสิมาหาเอาเมื่อกิน ในน้ำมีป่าในน้ำมีเขาวพางไฮนี่ยังท่านได้บกบางที่ตัวมันบืนมาอาจจะมาอยู่ไหเท่านี้ที่โบโบกแนละยังโบหลายไฮปันไดนับตั้งแต่หน้าไฮใหญ่งลงมากอะสามสี่ไฮแถวนี้เลยนำท่านเดบกตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเสาร์เนอะ ตะกี้นะว่าอยากไปย่างเบื้องเฮ็ดปวกแน่ค่ะโอ้คือเป็นซีโทโัทไม่เมืงง่อยเดยป่าอีลยายันมันบ่อได้เพราะว่ากลัวเฮ้าสีพออะมันบบเมนง่ายไปเมือก่อนแล้วก็กลัวจะเห็นหักเมื่อคืนนี้ฟันว่าได้เกีบเห็ดปวกได้และ ให้นี่ชื่อฮองกมกับอีเมลมาอวานนค่ะป่าย่างอยู่ปลาเขาห้อยองบัดเถอยู่ในสาตะเลบตะเลบนะฮะอ้ยนี่้ได้ได้เห็นบ้าเห็นบ้ ปะเข่งตัวเดียวนี้เหรออุ้งสองตัวแต่วันนี้ตัวปวยใหญ่เป็นไดวกปาเก็บขากอยู่แล้วมันกับโบได้เบิดเลยพี่น้องใบมันแห้งก็มีอีกมันหมุนตุ่มตอนเท้าหานโบเห็นดอกเนาะปลาดุกนะมันบืนไปไกลยังรับงไปหาอีเมลก่อน <c oughs> โอ้ย ม่อวานนี่ต่อลงมารอบสองกับมารอบกับปลาลวยนะลอกน,นะชุมเพลินที่แล้วล้วปลาคอมันเลี้ยงลูกอยู่ในนี่นะนำมันกำลังสีบกผักตอนค่มนะห้เข้าเอร้อยอย่างขึ้นมาทั้งนี้แม่ซาเอาว่าไห่ที่มันไก่ตนจิกมือววาในหน่ำยังไหลยอยู่หากข้าเอาสิปลาให้มันแหงนะผัดอันตุนยางดีๆนะ คันป้าให้นำแห่งอันนี้นะพวกปลาคอปลาดุกน้ำปลาได้มันเด้พี่น้องมันบื่งไปเบ,บิดเลือยแต่ปลาเข่งย่างมาต่ำข้างหน้าเนี่ยเปียกเบิดไปนี่เลี้ยเมื่อวานชิมเห็นมันเหลี่ยงลูกตอนมาก,กับเบากีนะนม,นนมีลุน งอเมื่อนเแม่ลวว่าจะเ้าอ๋อมอว่าในปักข้อย่าในี่มลอยู่นี่จ้ในไส้มุอว่านี่น้นําัหลายง่ายทำได้จริงมือแม่เจ๋งมากทำทุกเขาคือกบวกเยียบเขาอันนี้ตอนนี้ที่มันเดี่ยงลูกเขาไุเสื้อเลยนาดีนะนื pues ment, many, many. ี่ไโอ้โทโกันล่ะ ตขาค่อยใหญ่จ้าใหญ่สุดจริให่สุดสุดจริงแต่เก่าบุไหลมันเด้อนี่แค่นี้แล้วเที่วให้เขาเอร้อยมงอันนี้เอาปุ๊ยตบักบเนี้ ปาาป้าขาสุพรรณยองอุ้ยปุ้ยมามมเห็ดทุกคนเห็ดอย่างนี้ไหนป็นมุ่นแม่เนาะคือมีตะห้อยตีนคนสินะกะห้อยคนเอาบ่ได้มีห้อยมาเลยเด้ดนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนี่จักยองกองตองพี่น้องปลาเขาหนูไม่ได้ทำนะหนูเพิ่งมา เอาปลาขอแล้วนั่นเดี๋ยวบอกให้ว่าผูปลาซิวน่ะดูดัดดูดัด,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 ดอยู่ดยได้ยักอ่างแค้มเดี๋ยวจะได้ขึ้นเนวนลมัตจะได้ขึ้ตอนเกเลยพ่นตข้ามงาตเล่นอยู่ห้องนะปลาดุกหากเมนขาลงมาต่เ้าเก็บปลาดุกขนะา,างก็มีบ่แมใช่เลย ยังว่าแม่เล็บแมาเล็บนี่ดิปลาเข็งเพี่อให้นะฮานะเจ้างมและแถวหน้าเมื่อวานไม่ให้ที่เขาสูงๆนะที่นี่มันท่านได้เห็นดูเมื่อวานเขาเห็นปลาโอดแต่เมื่อวนได้เอาทำอิดเอิร์นเบากี้ไปแล้วมอแล้วแล้วหล่อลงมาทางผีแล้วแบบก็บโบได้ไปเอาเลย ไปอว้นนี้แม่ปลาคอมหนี่อยู่หน้าให้ี่ชุนเจ้าบืงที่มันบื่นมากนะมันบื่นตอนเ่อมื่ะไตายกระเด่งเดืดชื่นหันหันไปแล้วไปแล้วถูถลุ้นเอาปลาคอปลาดูกันมันบื่นไปให้ไหมขั้นไหมขั้นเวลานำแห่งแบบนี้ได้ปะมันคือยงอันนโตโทรปูมือนี่ มันบืนไปตอนอยัง้ำหมอกเนียวสวยมากแกต่กระต่ายก็แดงแล้วแบบนี้นะไไนสีพาไปเบิ่งต้นมักธิดายู่กลางทุ่งน้พี่น้องต้นนี้นะแซ่บแซบไม่เก็บขึ้นไปใ้ป่าปะแ็่จะเบากี้แล้วมาเก็บมือก่อนอุ้ยตุ่นเอยจะเป็นสสเด้ต้นนี่นะแซ่บพี่น้องบ่าฝาดบ่ยังเลยอ่ะไม่ได้เป็นนอน เศร้ามันเป็นตลอดทั้งปีให้ย่ำแรงมันยังเป็นลุงกูดบ่เกลือุดหงมอมันนอง,นงอู้หมากเขิมมันเป็นตะกี้เสียบด้วยหลายๆอันนี้มักชิดาบ้นบานๆเดือบบโดกในแนวหมากนะพอดีกินแบบเหลื่อมๆนะพอดีแล้วของเขาหมากผมสวัสดีจ้าจะงโง่มาาเมื่อมาจะเลิกเลิกเมือ่อ ทางของเขา,าเอะมาปะปะ,ปะน้ำแห้งแล้วมันฝนตกหำตายบ่ฝนมนาเยอะค่ะเบิง้งไปรถแล้วพี่น้องมินเด้ไพ่ก็บบ่อไปสิมันเน่าวแล้วบอ่อไงยะนะ ตะเล็บตะลบตะลบนำเบิดแล้วนีเ่เดยแม่เออยยังหน่อยเดียวนี่เต่ปลาเข่งหนักหนัอ้าวอ้าูผชมเจ้าเอากระตอมาใส่ดูแม่นำอุ้ยอุอ้ยมาสีดาค่ออกแต่ทงเสือนี่องตนี่นี่ปเลปเลยไปเลปลาโคนี่ช <IN> <ables> Mình ảo vượt chắc thừa không trở mình rụt tạm thao ôi mà khi đá khổ lộ tới xuống sửa trên bớt Bưng mà khi đá xuống mà nuột hà tạm chị thao này xuống trời มาชมวิวจังเลยเขาพวกรีเทาเปิดใหเห็นเราได้โอ้ยพวกรีนี่ด่างเขาเพลี่ยนต่อไปคือโอ้ยบันเมืองเอ้ยเสียดายป่าเด็พี่น้องมันเน่าขนาดเราเมื่อวานนี่นะสามสี่คนเลาโลจะมันจะห่อเบื้องอันนี้เน่าเบื้องเราพี่โอ้ยเสียดายป่ารถได้ตัวบักใหญ่ๆเน่าเบิดมามาจะกินบวบบวายหอยมันเต็มอยู่ า,า่โอ้ยป้าเอาเงินมาสีไเลนไว้นำถึกก่องปาีกันมาเลอกหาปลาขอนเดี๋ยวสิพายางไปเบ่งนะงมหน้าเจ้าของก่อนโอ้ยกล้องกระไดยินเสียงมาแหลมมาแหลมย แลมเงยอ,งอาทิตย์รดน้ำเรจะคืนใช่ปลาชีโดมอยูบ่บนหอยแหลมนะหอยแหลมจ้ะเบิ่งแล้วอย่างละปลาขึ้นปไปไปล่ายอยู่ทึง่งหอยนี้ได้สามตัวนึงวันน้ำละหลายหลายลหอยแหลมเขาเนี่ยมือใ้เบิด เดีดยงยิงนแต่เสียงจักตัดหญ่อีพ่อมาแล้บมาแล้บอยู่ปลีมมเราหล่อรรลงล,งลงงุ่มห้อยงูเดี๋ยวป่ะขึ้นเมื่อเดี๋ยวใช่เบิ่งป่าว่าได้หลายปันได้ขายเด้มื้อนี้รอบเดียวเด้อบ่ได้ลงมาอีกเด้เน่าบ,บ่กกะเบิ้งแะไรให้เฮาเอาสนมานะบ่แม่มนล่ะแม่เมื่อวานนี่้อวนลงมา2รอ,อบรอบแรกนายย้ำกุ้งเนาะ ขึ้นเมื่อเปียกอาบ้น้ำอาวดำเล้วลงมาเอาปลาคอนขึ้นท่านได้หอดเทียงลงมาอีกก็บเบากีขึ้นไปอาบน้ำอีกโอ้ยังกลงขึ้น,นสลบป,ปันตายลยํางทัดหญ้าให้ง้ว เอากระตามานีา่สำาบอีแม่ก็มาตั้งใกล้ๆอันให้หน้าพี่น้ำเราจะมาล้างปลากันนะพอพอพประกอดติดลงบหดืน าเค็งนี่จะโตพอดีปีอีกเลยถ้าเทียบใค่แบว่าไปไป,ประเหามอาตองน้างวเตเล่นาบวึงต้งปลาเข็งนะพี่น้องเมืวว่อวานนี่มันก็สิมีคนได้ตัวหน่อยตัว,หตวใหญ่สลับกันทั้งเลยนะแต่ว,ว่ามันกนใหญ่กว่าปกติใหญ่กว่าป,ปีที่แล้วปีที่แล้วนี่ลงตรงน,นยังบลสัตตนี้สิจ้ะ ปานำขนลรงรีสิมีป่าบบเดทุกคนฮะป่าน้ำขดน,นี่คือเอาลายเอาดีแท่ก่องกบบโปกัสโคเออยอีกหมป่าได้จ้าตื่นมาขำมานอกจากหาเห็ดมือถือธรมหาปลาสองหมื่นศนแล้วขนาดว่าเละเท่หละว่ามือว่านนี่นะสามลบสี่ทั้งป่าสองสามสี่ยังมีบนเน่า หลอดอยู่พายกันหลอดอยู่สี่คนสรสะุดอย่าแต่ประดุกด้วยปากมึงเอาไปเอาไปเสียงเอาไปปิ่งกินกับตำมักทัวเนาะหรือว่าตำมักหงหรือว่าทอดก็ได้อุ้ย ใหญ่แหงหญ้าตสิโลงมาหบใอ,อีกแก้วบนันี้กินเขาแล้วเน้ะทุกคนคลิปในซอนก็นคือศิลาเมื่อละเด้อขอบใจเบสุขุสุขนนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจสวันเดอเมื่อแล้วสาบายดีาายดจ้าพอกันคลิปหน้าจ้า